สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ กลับมาเจออ้อมนะคะ แล้วก็อ้อมทำคลิปต่อเนื่องนะคะ อันนี้คืออ้อมจะมาพูดเกี่ยวกับ เรื่องนะคะ รอยสักนะคะ กับเป็นสิ่งที่สังคมญี่ปุ่นไม่ยอมรับ นะคะ ในส่วนของเรื่องนี้นะคะ อ้อมจะมาพูดแค่คร่าวๆนะคะว่าทำไม อย่างเรื่องรอยสักเนี่ยทำไมสังคมญี่ปุ่นถึงเขาไม่ยอมรับเพราะอะไรนะคะ แต่อ้อมขอหยิบยกมาก่อนมาถึงสังคมไทยนิดนึงก่อนนะคะ อย่างสังคมประเทศไทยเราเนี่ยชอบการสักกันมากนะคะ คือสักตามตัวเลยทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดที่ปกปิดมิดชิดหรือว่าจุดที่เปิดเผยนะคะ ก็คือนิยมสักกันเป็นรอยนะคะ แต่ก็เรียกว่าก็ไม่ค่อยที่จะให้ความสำคัญกันมากเท่าไหร่นะคะ จะมีแค่ในส่วนของระบบราชการงานราชการที่จะมีผลแค่นั้นนะคะ เวลาแบบใครอยากเข้าไปรับราชการ งานทุกอย่างแล้วแต่เกี่ยวกับระบบราชการเนี่ยคือห้ามมีรอยสักนะคะ อันนี้คือมันเรียกว่าผลที่มันจะเรียกว่าเกี่ยวเนื่องกับคนที่เป็นรอยสักที่เป็นประเทศไทยนะคะ ก็โอเคกลับมาถึงที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เขาเชื่อกันว่า อย่างรอยสักเนี่ยคือเรียกว่ามันมีที่มาอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่เรียกว่าอะไร ตั้งแต่สมัยเก่าแก่ที่สุดกี่ร้อยปีกี่พันปี อันนี้ไม่แน่ใจทุกคนก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ได้ อ้อมขออนุญาตไม่มาเปิดเผยข้อมูล ในส่วนของคลิปนี้นะคะ ที่มันเรียกว่าอะไรที่มันลึกมากกว่านี้นะคะ ก็คือหลักๆคือการสักเนี่ยสังคมญี่ปุ่นมองว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องยากุซ่านะคะ แต่ยากุซ่าเนี่ยคือถ้าใครที่ดูรายละเอียดอยู่แล้ว หรือว่าจะดูญี่ปุ่นไม่ใช่ขออภัยอ่ะดูการ์ตูนหรือว่า เรียกว่า หนังมูวี่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นภาพยนตร์สร้างขึ้นมาที่จำลองเหตุการณ์ขึ้นมา ยากุซ่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นละค่ะ คือมันก็จะเป็นเหมือนตำนาน เป็นเรียกว่าตำนานแล้วก็เป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ ตระกูล เรียกว่าตระกูลยากุซ่าแต่ละที่ก็เหมือนกับจะเป็นศัตรูหรือผลประโยชน์ร่วมกันหรืออันนี้อะไรอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละที่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือมันเชื่อมโยงมาถึงรอยสักนะคะ ซึ่งรอยสักของยากุซ่าเนี่ยจะเป็นรอยสักขนาดใหญ่ทั้งตัวนะคะ แต่ว่ารอยสักเป็นรูปอะไรอันนี้แล้วแต่แต่ละตระกูลที่เขาจะ เรียกว่ามีความเชื่อแล้วก็ทำกันขึ้นมานะคะ ก็เหมือนกันค่ะ เช่นเคยก็ใครสามารถเข้าไปหาข้อมูลเว็บไซต์ได้ ก็จะมีแหล่งที่มาแหล่งข้อมูลที่อื่นที่เขาก็จะลงข้อมูลเหมือนกันว่าอย่างยากุซ่าเขาจะมีแบบเป็นรูปอะไรออกมาเป็นรูปปลาคาร์ฟรูปมังกรอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่านี่แหละค่ะที่เขาไม่ยอมรับรอยสักสาเหตุใหญ่ๆคือเขามองว่าเป็นยากุซ่า พอถ้าเราเป็นคนไทยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไทยเนี่ยเดินทางไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคือคุณจะต้องปิดรอยสักให้มิดชิดนะคะ ถ้าเป็นรอยสักเล็กๆมันก็สามารถปิดได้ง่ายๆหน่อยพลาสเตอร์หรืออะไรก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นรอยใหญ่ๆเนี่ยถามว่ามันปิดมิดได้ไหมปิดได้คือคุณจะต้องใส่เสื้อหรือเป็นสูทหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันปิดมิดชิดที่เขามองไม่เห็นรูปรอยสักในตัวคุณนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้คิดในแบบของเราที่เป็นคนไทยคิดนะคะ อย่างสถานที่ท่องเที่ยวก็เหมือนกันใครที่เป็นรอยสักนะคะเขาก็จะไม่ให้เข้าสถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ๆเลยนะคือสวนสาธารณะบ้าง เรียกว่าสระว่ายน้ำนะคะหรือว่าจะเป็นออนเซ็นนะคะหรือว่าจุดสถานท่องเที่ยวใหญ่ๆก็แล้วแต่ถ้าเขาเห็นรอยสักเราเนี่ยเขาอาจจะเชิญตัวเราออกไปจากสถานที่นั้นๆนะคะเพราะว่าเขามองว่าคนที่เป็นรอยสักเนี่ยคือเป็นบุคคลอันตรายนะคะก็เขาจะมองแบบนี้นะคะอย่างตอนเนี้ยที่ประเทศญี่ปุ่นอ่ะเขาก็จะมีเหมือนกันค่ะร้านที่แบบว่าทำรอยสักแต่ว่าร้านที่ทำแบบเนี้ยจะต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพขออภัยค่ะประกอบวิชาชีพในด้านการสักด้วยคือต้องผ่านการรับรองด้วยนะคะถึงจะเปิดร้านตรงนี้ได้นะคะก็คือ อาจจะเป็นรอยสักตัวการ์ตูนตัวเล็กๆไม่ใช่ตัวใหญ่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าบางคนสักแค่รอยการ์ตูนรอยโดเรมอนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะบางทีก็อาจจะ สักเป็นช่วงแข่งขันกีฬาโอลิมปิกหรืออะไร ที่จัดการแข่งขันขึ้นในโตเกียวเขาก็จะแบบค่านิยมของวัยรุ่นนะคะก็จะไปสักตัวเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่ใช่ตัวใหญ่แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่แบบ ทั้งตัวเลยอันเนี้ยคือ เป็นบุคคลที่มองแล้วเริ่มอันตรายละนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะอยากอ้อมเองอ้อมยกมาหนึ่งเหตุการณ์อ้อม คล้ายๆเหมือนเคยเจอเหมือนกันแต่เราไม่ได้เจอเป็นตัวบุคคลนะคือครั้งหนึ่งอ่ะ อันเนี้ยอ้อมไปที่ไชน่าทาวน์นะคะที่โยโกฮาม่านะคะคือก็ไปกับครอบครัวค่ะก็มีคุณพ่อสามีไปด้วยมีสามีไปด้วยนะคะแล้วช่วงนั้นรู้สึกว่าอ้อมกำลังตั้งครรภ์พอดีแต่ว่ายังไม่ใหญ่มากแต่เราเดินทางไปเที่ยวที่ไชน่าทาวน์แต่ว่ามันต้องแบบเอารถไปจอดนะคะแล้วก็เดินข้ามถนนมันมีจุดจุดนึงแบบ มีแบบรถเก๋งแบบสีดำเลยแบบขับเร็วมากเร็วเร็วแบบเร็วจริงๆอ่ะคือความเร็วไม่น่าจะต่ำกว่า120อ่ะคือแบบเร็วมากแล้วแบบเราเห็น มันจะมีเรียกว่าทางม้าลายอะค่ะที่ห่างจากอ้อมไปสักประมาณ50 เมตรนี่แหละนะคะทางม้าลายแล้วมีคนแก่เดินข้ามถนนอยู่คือเรามองเลยทุกคนแบบกรี๊ดเลยแบบรถเก๋งอะวิ่งมาด้วยความเร็วแล้วแบบ เกือบจะชนยายอะค่ะแต่เขาแบบหักแบบเร็วมากเลยนะแล้วแบบจอดแบบซิ่งมากอะคือจอดแบบดิฟจอดแล้วเข้าซอยไปด้วยความรวดเร็วคือ สามีกับคุณพ่อสามีก็มองกันว่าแบบคือแบบก็ไม่กล้าพูดออกมาเสียงดัง หรือพูดเสียงดังก็ค่อยๆแบบกระซิบกันเบาๆอะไรเงี้ยค่ะว่าเอ๊ะมันจะใช่หรือเปล่า แต่ลักษณะมันไม่ใช่มันคล้ายๆว่ามันจะเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าอย่างกลุ่มยากุซ่ามันก็จะมีระดับแต่ละระดับนะคะ กลุ่มเล็กมันเป็นสายเป็นมันเป็นเชื้อสายกันไปเลยอะค่ะ มันมีแบบ อ้อมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะคะ ก็เพราะว่าลงไปเยอะมันก็อันตรายนะคะ ก็โอเค อ้อมก็นำมาบอกกล่าวเล่ากันฟังค่ะ เราเป็นผู้หญิงไทย ผู้หญิงไทยจะจีบผู้ชายญี่ปุ่นนะ ไม่ต้องสัก ไม่ต้องสักก็ได้ แต่ถ้าใครแบบไม่ไหวแล้วก็คันจริงๆ คันจริงๆ อยากสักเนี่ย สักเป็นน้ำมันก็พอ บางทีแบบว่าเรามีความเชื่ออย่างเราไปวัดไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อยากสักเป็นรูปอะไรอะ พญาลิง พญาวานร หรือสาลิกงสาลิกาอะไรอย่างเงี้ย คือสักได้ สักน้ำมันไปเถอะ เขาไม่เห็น แล้วมันก็ไม่ได้มีผลกับเรียกว่าอนาคตเวลาเราไปประเทศอื่นด้วย หรือประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มันก็เป็นผลดีกับร่างกายเรา หรือว่าผลดีกับชีวิตเรานะคะ โอเค อ้อมมาเปิดเรียกว่าความหมาย เรื่องรอยสักนะคะ กับสังคมญี่ปุ่น ให้ได้ฟังคร่าวๆนะคะ ว่ามันที่มาที่ไปยังไง แล้วเขามองถึงรอยสักเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้อ้อมขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ แล้วทุกคนจะได้กลับมาเจอกับอ้อมนะคะ ส่วนใครที่ มีคำถามข้อสงสัยสามารถลงที่ใต้คอมเมนต์อ้อมได้เลยนะคะ เดี๋ยว ข้อคำถามไหนที่อ้อมสามารถตอบได้ก็อ้อมจะเข้าไปคอมเมนต์ให้ หรือ เรียกว่าคำถามไหนที่เรียกว่าเอ๊ะคำตอบมันค่อนข้างที่จะยาวนะคะ อ้อมอาจจะยกขึ้นมาเป็นคอนเทนต์แล้วก็พูดอธิบายรายละเอียดเป็นคลิปเพื่อที่จะให้เพื่อนๆ หรือว่าทุกคนนะคะได้เข้ามารับฟังแล้วก็ข้อมูลจะได้เป็นประโยชน์ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ โอเค ยังไงเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อมขออนุญาตลาไปก่อนลาจริงๆ แล้วก็ ให้กำลังใจทุกท่านนะคะ ทุกคนผู้หญิงทุกคนเลยที่กำลังคบกับแฟนญี่ปุ่นหรือผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ ก็ขอให้เข้าใจกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้คุณผ่านทุกเรื่องทุกปัญหาไปด้วยกันให้ได้นะคะ โอเคค่ะ จากกันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย